เมียเจ็บท้องไปโรงพยาบาลไม่ทัน คลอดลูกในรถแท็กซี่ สามีสุดดีใจได้ลูกชายคนแรก สวัสดีครับอยู่กับผมนายมารุตนะครับ ช่องตูเกนเซอร์เกิลอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูข่าวนี้นะฮะ ข่าวที่น่าดีใจที่สุดเลยนะฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะตูเกนเซอร์เกิลขอบพระคุณมากครับ เมื่อเวลา 9 โมงครึ่งของวันนี้นะฮะ วันที่ 9 มีนาคม ศูนย์วิทยุกู้ชีพโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติได้รับแจ้งมีหญิงสาวคลอดลูกภายในรถแท็กซี่ ซึ่งจอดอยู่ภายในปั๊มน้ำมันปากทางคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนั่นเอง จึงได้สั่งการรถกู้ชีพไปช่วยให้ความช่วยเหลือนะครับ ที่เกิดเหตุพบรถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าสีเขียวเหลือง หมายเลขทะเบียนมตะมันตักนะครับ 7462 7462 นะครับจำไว้ดีๆ กรุงเทพมหานคร ซึ่งเบาะหลังพบชายหญิงนั่งอยู่ และมีทารกแรกเกิดได้คลอดออกมาแล้ว เป็นเพศชายนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แพทย์และพยาบาลของรถกู้ชีพจึงให้การช่วยเหลือ และนำแม่กับลูกไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ จากการสอบสวนนายวรรณกรทองขำอายุ 44 ปี ซึ่งเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าภรรยาเจ็บท้อง ตนจึงได้พาภรรยานะครับโบกแท็กซี่เพื่อที่จะไปหาหมอ แต่รถติดมากจึงทำให้ภรรยาได้คลอดลูกออกมาบนรถแท็กซี่ เสียก่อนซึ่งก็เป็นลูกคนแรกนะครับของตนเองกับภรรยา และยังเป็นลูกชายอีกด้วย ด้านนายกมลเกิดวิถีนะครับ อายุ 65 ปี คนขับรถแท็กซี่บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ได้โบกรถของตนที่หน้าโรงเรียนสามัคคีถนนเลียบคลอง 3นะครับ โดยระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น ฝ่ายหญิงบอกว่าทนไม่ไหวจะคลอดแล้ว และรถก็ติดมาก จากนั้นตนก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมา ตนจึงแวะเข้าปั๊มจากนั้นโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและหมอให้เข้ามาช่วยเหลือ นั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของคลอดลูกบนรถแท็กซี่นะยินดีด้วยจริงๆนะครับ ได้ลูกชายด้วยแม่ยินดีกับสามีภรรยาคู่นี้นะฮะยินดีจริงๆครับแม่มีลูกก็ครอบครัวก็สมบูรณ์แบบโดยปริยายอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะฮะวันนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่คนขับรถแท็กซี่ก็โอ้โหอายุมากแล้วนะ 65 ปี เดี๋ยวผมขอบอกเลขทะเบียนอีกดีกว่านะฮะส่วนอะไรนะทางด้านสามีนี่อายุ 44 นะครับ เดี๋ยวเลขทะเบียนอะไรนะฮะ 7462 ว้าว ไม่ธรรมดานะฮะ งวดนี้แหละฮะ เสร็จโก โอเคครับ อันนี้ก็เป็นคลิปยินดียินดีนะฮะกับพี่สองท่านนะฮะสามีภรรยาคู่นี้แล้วก็พี่แท็กซี่ใจดีด้วย แล้วก็หน่วยกู้ชีพกู้ภัยตำรวจผู้ที่เกี่ยวข้องที่อำนวยความสะดวกทุกท่านเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเม้นมาแชร์ มากด subscribe ติดตามช่องเรานะฮะ รับรองท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้แบบสไตล์ช่องเราแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ so good.